สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้คืออากาศดีแท้น้ออยู่อังกฤษ อังกฤษอากาศดีดีมื้อนี้ มาเบิ่งเด้อ มาเบิ่งวิถีชีวิตของคนอังกฤษเด้อจ้า ว่าเขาเป็นจั่งใด มื้อนี้ได้มื้อดีถ่ายข้างนอกเนาะจ้า ลมก็มีอยู่ แต่ว่าอากาศมันดีค่ะมื้อนี้คนอังกฤษน่ะคันอากาศมันดีจั่งซี้เขาสิฟ้าวออกมาแต่งตัวสวยๆกางเกงขาสั้นจ้ำก้นจ้ำห้อยเด้อค่ะ แต่มื้อนี้หั้นเมียเจ้าของบ่อยู่ก็เลยสิเว้าพื้นเมียให้ฟัง อืมก่อนสิเว้าพื้นเมียกับซะก่อนได้กะเบิ่งคันสิได้ยินเสียง ผู้ใดเลื่อยไม้ผู้ใดตัดหญ้าคนวิถีชีวิตของคนอิงแลนด์ก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะเขาเจ้าก็สิออกมาเลื่อยไม้ตัดหญ้าเฮ็ดนำหั้นเฮ็ดนำนี่ข้างนอก เออ อากาศมันดี คือจั่งข้อยนี่ล่ะ เห็นบ่มื้อนี้เขามาในชุดแบบอยู่สนามหญ้าสนามหญ้าน้อยๆของพี่กุ้งเด้อจ้านี่ พี่กุ้งบ่มีสนามหญ้าใหญ่ดอก <laughs> บ้านก็หลังน้อยๆเออ สนามหญ้าก็พอเอาจอนี่ล่ะจ้ะนี่นี่ก็กำแพง มันก็กินเฮากินเฮาปีนี้หั้นหญ้าอิหยังก็บ่ได้ปลูก นั่นก็กำแพง แค่นั้นจ้ะสนามหญ้าบ้านพี่กุ้ง แต่ก็อยากมาถ่ายข้างนอกให้หมู่พวกได้เห็นเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะทุกคนที่ติดตามและรับชมพี่กุ้ง อืมมื้อนี้เมียพี่กุ้งบ่อยู่เพิ่นไปหาอัน แม่จ้าแต่ว่าเจ้าของบ่ไปนำมื้อนี้ อันเจ้าของเมื่อคืนค่ะลูกสาว ลูกชายลูกว่าที่ลูกเขยเขามากินนำก็เลยปวดหัวนิดนึงจ้ะแต่มื้อนี้หันสิโซ่หยังจักหน่อย เบิ่งกะลาบักพร้าวพี่กุ้งเด้อจ้า นี่จ้าน้ำมะพร้าวนะคะ อย่าไปคิดอะไรมาก กับหลอดสวยๆสตรอเบอรี่ซอสตรอเบอรี่นี่บ่ดีเด้อจ้ะซื้อมามันเป็นกระดาษพอดูดไปดูดมานี่จ้ะมันเปื่อยลุยหลุดๆออกโลดขอโทษหลายๆด้วยจ้ะเบิ่งน้ำมะพร้าวเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องคันกินหมดนี่ก็อืมซิมเบิ่งแหน่คันดื่มหมดนี่ก็น้ำมะพร้าวนี่ก็ตากะสิว่าหันสะลึมสะลือสะลืมสะลือโจะปึ้มปึ๊บจะปึ้มจะปึ้งปึ้ม <laughs> เมาอยู่ผู้เดียว <laughs> เมาน้ำบักพร้าวใส่เอียงและน้ำบักพร้าวนะทุกคนก็คิดเอาเอง ค่ะ นี่เด้อหน้าร้อน เบิ่งสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆ ลูกใหญ่อีหลีจ้ะเวลาหน้าร้อนเขาเจ้ามาแบบลูกใหญ่ๆจั่งซี้เลยพ่อแม่พี่น้อง อืมคันเสียงบ่ดีจั่งใดก็ขอโทษด้วยล่ะค่ะมื้อนี้ พี่กุ้งก็ขอโทษหลายๆแต่ว่าแสงมันก็ดีอยู่ดอกจ้าก็เอาแค่นี้ละเนาะเออสิเว้าพื้นเมียเด้อบัดเมื่อสองมื้อที่แล้ว ไปหาหมู่เนาะจ้า หลังจากที่ไปเซ็นให้อัน ไปเฮ็ดเอกสารค่ะ เกี่ยวกับเอ่อให้ทนายเซ็นเอกสารให้ อันที่ไปเฮ็ดพาสปอร์ตเนาะค่ะ แต่คนคนที่อยู่คนไทยอะที่อยู่อังกฤษเนาะค่ะ ทุกคนจะรู้ว่าถ้าอ่าพาสปอร์ตไทยกับพาสปอร์ตอังกฤษเป็นคนละชื่อกัน ตอนนี้ต้องเปลี่ยนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอ่ามันกฎหมายเขาออกมาจั่งซั้นเนาะค่ะพี่พี่กุ้งก็เลยไปไปอัน อำเภอเก่าค่ะ จังหวัดเก่าที่เจ้าของเคยอยู่เมื่อ หกเจ็ดปีที่แล้วนะคะเจ็ดปีที่แล้ว เออเราอยู่นั่นมาหลายปีบัดแล้วมีหมู่อยู่หั้นเมื่อตเมื่อตอนน่ะเจ้าของไปเฮ็ดเอกสารให้ลูกชาย ก็เลยได้รู้จักทนาย ทนายเซ็นให้ใบละห้าพาวด์ค่ะ five quid for one paper เออฮู้บ่แคมบริดจ์เท่าใดเขาไปถาม ส่งอีเมลหาเขา เขาเอา sixty quid for one paper หกสิบพาวด์ต่อ กระดาษใบหนึ่งที่เขาจะใส่ให้ ข้อยก็เลยว่า ข้อยขอขับรถไปชั่วโมงกว่าเพื่อจะไปหาหมู่อยู่คอเวนทรีเราให้เขาใส่ให้ดีกว่า ก็เลยได้ไปเลยหาหมู่นำเนาะค่ะเนาะ สิเว้าพื้นเมียบัดนี้ ความเพิ่น ก่อนที่เฮาอั่นสิไปอั่นไสนี่ตอนนี้เฮาต้อง book เนาะร้านอาหารบัดนี้เฮาไปอย่างกะทันหันหมู่เราบ่ได้ book ร้านอาหาร ก็เลยไปฮอดก็เลยว่าสิไปนั่งกินอยู่ผับเนาะค่ะ ไปหาไปผับบัดนี้ เข้าผับก็บ่ได้ต้องไปนั่งกินข้างนอก เออไปเจ้าของก็เลยเฮ็ดจั่งใดน้อถามหมู่หมู่เลยว่าอันนั้นก็โทรศัพท์ไปลองถามเบิ่งดูว่าอั่นร้านอาหารอินเดียน่ะเขาเจ้าเปิดบ่เขาเจ้าเปิดจักโมงเขาเจ้าว่าเปิดห้าโมงเนาะจ้ะอือ เจ้าของก็เลยว่าเออเขาบ่ได้เปิดหาเราไปนั่งกินผับซะก่อนเดี๋ยวเราไปนั่งข้างนอกก็ได้เขามีโต๊ะข้างนอกให้คนนั่งอยู่แล้วนะจ๊ะเราก็ไปนั่งดื่มไปเรื่อยๆ อืม พอไปแล้ว บ่ได้ book กับเขาบ่ได้ ก็เลยบอกว่าอั่นท่านโอเคฉันฉันขอพวกพวกฉันขอนั่งข้างนอกก็ได้ค่ะ ขอดื่มบัดนี้อั่นคนที่เขามาเสิร์ฟเลยว่าจ้าพวกเธอไปนั่งได้เลยแล้วพวกเธอก็ใส่โทรศัพท์ใส่แอปเด้อจ้าแล้วก็กดเข้ามาว่าเจ้าอยากดื่มหยังดื่มหยังแล้วพวกข้อยสิเอาไปส่งเจ้าอยู่โต๊ะพวกเจ้าบ่ต้องกลับเข้ามา เขาว่าจั่งซี้อืม ก็เลยได้ว่า ได้ ไปนั่งอยู่โต๊ะนั่นบัดนี้บัดนี้จะให้เมียได้จ้ะ ขอโทษหลายๆเด้อถ้ามีเสียงเพิ่นเลื่อยไม้ตัดหญ้าคือจั่งข้อยว่านี่ล่ะชีวิตของ ยู เค ก็เป็นจั่งซี้ ทุกคนสิออกมาเฮ็ดหยัง ซ่อมรถซ่อมลาแต่ว่าพี่กุ้งก็อยากมาเฮ็ดทางนอกให้หมู่ๆได้เห็นเนาะจ้าว่ามันอากาศมันดีส่ำใดมื้อนี้ อะค่ะ เป็นอาทิตย์แรกของซัมเมอร์พร้อม คนก็เลยแบบตื่นเต้นหลายนะจ้า ค่ะก็เลยได้ไปนั่งข้างนอกบัดนี้ เมียเจ้าของน่ะจ้าเมีย ฝรั่ง กระเทยข่อย กดอยู่หั่นล่ะกดอยู่หั่นล่ะกดอยู่หั่นล่ะ จนฮอด เกือบฮอดห้าโมงยังบ่ทันได้ ดื่มเหล้าจักแก้ว จนเจ้าของเว้ากับหมู่ว่าเฮ้ยตัวเบิ่งเอาโลดเฮาไปไสกับมันนี่ จะแม่นกูเบื่อมันอันนี้เว้าพื้นเมียเจ้าของเลย จะแม่นมันเด้อมันนั่งตรวจอยู่หั่นล่ะนั่งอยู่หั่นล่ะโอ้ยสิดื่มอิหยังสิสั่งอันไวน์เป็นขวดมันก็หาบ่เห็นมันว่าจั่งซี้เฮาก็เลยว่าเอาหั่นเด้สิบห้าพาวนี่เด้กดลงไปแท้แหมมันก็เป็น ขวดตัวนี่บ่มันบ่แม่น มันต้องเป็นแก้ว เขาเลยบอกแก้วบ้านห่ามึงอยู่ไสแก้วตั้งสิบห้าพาวไวน์แก้วละ สามสี่ พาวนึงก็เลยว่าจั่งซี้โอ้ยจมให้ขนาดข่อยจมให้เพิ่นเนาะบัดนี้จักพักนึง เกือบฮอดชั่วโมงยังได้นั่งอยู่หมู่ก็หัวขวัญเจ้าของก็เว้าให้หมู่ว่าโอ้ยเบิ่งเอาบ่โลดเบิ่งเอาโลดไปไสกับมันเพื่อมันสิไปไสได้มันวางแผนแต่เฮานี่ โอ้ยกินก็กินโลดกดก็กดโลดเพิ่นบ่บ่แม่นจั่งซั้นนะเมียเฮาน่ะ บัดนี้ อันแฟนนั่นของหมู่เฮาก็เลยว่าเดี๋ยวฉันสิโทรไปร้านอาหารก่อนเด้อเขาเปิดแล้วว่าซั่น พอเพิ่นโทรไป อันเจ้าเปิดหรือยังร้านอาหารเขาว่าเปิดแล้ว อัน ทุกข่อยบ่ได้บุกทุกข่อยไปกินได้บ่ว่าซั่นเขาเลยถามว่ามากันจักคน บอกมากันห้าคน เพิ่นเลยบอกว่า แล้วสิมายามใดไปเดี๋ยวนี้แล้วว่าซั่น <laughs> เพิ่นเลยว่าเออมาเลยเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะเจ้าของก็เลยได้พากันไป ก็เลยบ่ได้กินซ้ำร้านนั้นนั่งซื่อๆ ออกมาซื่อๆ บาดนี้เข้าไปร้านอาหารอินเดียนได้บาดเนี่ย เขาก็มาต้อนรับอย่างดีเนาะร้านอาหารเขาก็ใหญ่ เพิ่นก็บ่ได้ออกไปไสมาตั้งเป็น อ่าเท่าใดก็ ปีกว่าเนาะตั้งแต่ล็อกดาวน์เพิ่นบ่ได้ออกไปไสเลยผมก็บ่ได้ตัดบัดนี้ก่อนมื้อสิไปอัน อันเฮ็ดเอกสารไปหาหมู่เพิ่นไปตัดผมบัดนี้ผมเพิ่นสั้นแต่เจ้าของก็บ่ได้ว่าหยังดอกเพิ่นก็ชอบทรงผมของเพิ่นแบบนั้นอยู่แล้วเนาะจ้า บัดนี้เราไปนั่งกินเนาะสั่งอาหารสั่งหยังกินบัดนี้คนที่เขามาเสิร์ฟเนาะอัน อัน คนอินเดียนนั่นเขาก็เลยเว้ากับหมู่เจ้าของว่า อันเจ้าสั่งหยังเจ้าก็สั่งโลดเด้อข้อยสิจดห่างๆเพราะว่าข้อยตาข้อยมองบ่เห็นข้อยต้องการที่จะไปตรวจสายตาเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะเฮาได้ยินเพิ่นเว้าเนาะเออแต่ว่าแฟนเฮาเพิ่นบ่ได้ยินเพิ่นนั่งอยู่ไกลเนาะ บัดนี้ กินอาหารเสร็จแล้วบัดนี้ใกล้สิมื้อเนาะทุกข้อยก็เลยไปเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำ กลับออกมาก็เลยว่า อัน ที่รักเธอไปเข้าห้องน้ำไปก่อนเฮาสิขับรถกลับบ้านเพราะว่ามันไกลเพิ่นว่าเออเดี๋ยวข้อยไปเข้าห้องน้ำเพิ่นว่าห้องน้ำอยู่ไสข้อยก็เลยชี้ไปนั่นเด้อห้องน้ำแม่หญิงอันซ้ายขวาน่ะแม่หญิงถ้าอันห้องน้ำผู้ชายมีเทิงๆบัดนี้อันผู้อันที่เขามาเสิร์ฟอาหารน่ะนะเขาก็เลยย่างมาเพิ่นบอกว่า อันเจ้าเป็นผู้ชายเจ้าไปขึ้นเทิงๆเด้อว่าซั่น เครียด ตับแตกเครียดแบบ เครียดจนว่า หน้านี่หมู่จนว่าโอ้โหจังซี่เลยบ่กุ้งบ่เอ้ยบ่ได้เลย เขาเห็นข่อยบ่เป็นแม่หญิงได้จั่งใดมาบอกข่อยให้ขึ้นไปเข้าห้องน้ำ gentleman ว่าซั่นว่าเข้าห้องน้ำผู้ชายได้จั่งใดคันแม่นข่อยลุกขึ้นไปเนี่ยเขาเว้าแฮงจั่งซั้นว่าห้องน้ำทั้งเทิงผู้ชายแล้วข่อยย่างเข้าไปเข้าห้องน้ำแม่หญิงมันอยู่ทางใต้แล้วโต๊ะเขาสิบ่เหลียวเบิ่งข่อยบ่ว่าข่อยเป็นผู้ชายแล้วมาเข้าหยังห้องน้ำแม่หญิงเพิ่นว่าบ่เข้าจ้ะเฮ็ดจั่งใดก็บ่เข้าห้องน้ำบัดนี้หมู่ถามว่าไปเข้าบ้านข่อยก็ได้แล้วข่อยเมือเพิ่นเลยว่าบ่ข้อยบ่ไปดอกเพราะว่าคันแม่นข่อยไปหั้นกุ้งเขาก็สิบ่กลับเขาก็สิอยู่นี่กินต่อจนฮอดเที่ยงคืนก็บ่กลับเพิ่นว่าอืมเราเครียดเครียดเครียดจนฮอดมากลับบ้านพอมาฮอดกลับบ้านแล้วข่อยบ่เว้านำเลาอยู่ในรถเนาะข่อยมาเว้านำเลาเจ้าจำบ่ได้บ่ตอนที่เขามารับออเดอร์อาหารน่ะเขาบอกว่าเขาสายตาบ่ดีเธอบ่ได้ยินติหรือเขาอาจจะเห็นเธอสายตาบ่ดีเห็นเธอผมสั้นๆก็เลยเขาเลยว่าให้เจ้าไปเข้าห้องน้ำผู้ชายเด้ออยู่ทางพุ่นห้องน้ำผู้หญิงมันอยู่ทางใต้เขาว่าจั่งซี้เฮาว่าเนาะเพิ่นเลยเอออาจสิแม่นเพราะว่าเขาสายตาบ่ดีเขาเว้ากับเจ้าอยู่เพิ่นว่าเอาเจ้าได้ยินนี่บ่ได้ยินแล้วเจ้าเครียดอิหยังก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะเบิ่งเอาโลดพ่อแม่พี่น้องคนละกลุ้มใจหลายกับเมียข่อยอืมหวานแซ่บหูกำลังออกฮ้อนอืมอืมแซ่บน้ำมะพร้าวแหน่จักหน่อยเนาะหูกำลังฮ้อน <laughs> ตากำลังหวานอืมลองเบิ่งแล้วบัดนี้แฮ่งดื่มกับหลอดเพิ่นก็สิไปอยู่ผู้เดียวลังลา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 อยู่ผู้เดียว <laughs> เมาตั้งแต่เมื่อคืนยังบ่แล้วอยู่ก็สิมาเมาต่ออีกเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องที่มาติดตามพี่กุ้งนี่ล่ะจ้ามาเว้าเรื่องเมียให้ฟังอืมแซ่บแฮงสตรอเบอรี่อืมลูกนะอร่อยชอบแซ่บหลายบ๊ายบายจ้ะที่รักเอาดอกไม้ไปให้แม่เด้อ Give flower to your mom and หน่อไม้ฝรั่งนำพุ่นแล้วสั่งเขา <laughs> เพิ่นบ่ไปเพิ่นอยากเมาผู้เดียว <laughs> อืม ไปละ ค่ะ โอเค ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ คลิปแนวแค่นี้เนาะค่ะนะ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้พี่กุ้งนำในเด้อ เมียกุ้งเต้น Uk เด้อจ้า เอากลับหน้ากลับหลัง เอาเริ่มเมาเห็นบ่เว้าแล้ว เมียฝรั่งกุ้งเต้นค่ะ เอาเริ่มเมาเว้าแล้ว กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ในเด้อค่ะ เมียฝรั่ง Uk กุ้งเต้นค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อากาศดีๆเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบาย